กรุงเทพมหานครเสนอรายการ ภารกิจพิชิตน้ำ
สวัสดีครับ กรุงเทพมหานครดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำเสียมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยมีตั้งแต่ระบบบำบัดน้ำเสียชุมชน ไปจนถึงโรงบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่ แต่ว่าวันนี้จะพาไปดูวิธีการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียชุมชนกันครับ ติดตามในภารกิจพิชิตน้ำครับ
กรุงเทพมหานครโดยสำนักการระบายน้ำได้ดำเนินการพัฒนาระบบบำบัดน้ำเสียมาอย่างต่อเนื่องด้วยหวังจะพลิกฟื้นคืนสายน้ำใสแก่แม่น้ำเจ้าพระยาและคูคลองในกรุงเทพ โดยให้ความสำคัญในการบำบัดน้ำเสียในชุมชน ซึ่งในปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีโรงควบคุมคุณภาพน้ำขนาดเล็กในชุมชน 12 แห่ง ซึ่งเป็นโรงควบคุมคุณภาพน้ำขนาดเล็กที่รับโอนมาจากการเคหะแห่งชาติที่รองรับน้ำเสียจากอาคารพักอาศัย บ้าน ตึกแถว แฟลต และร้านค้าในเคหะชุมชน ได้แก่โรงควบคุมคุณภาพน้ำห้วยขวาง บางนา คลองจันทน์ รามอินทรา ทุ่งสองห้อง1 ทุ่งสองห้อง2 หัวหมาก ท่าทราย คลองเตย ร่มเกล้า บางบัว และบ่อนไก่ รวมขีดความสามารถในการบำบัดน้ำเสีย 24,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ทำให้ชาวเคหะชุมชนมีสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีมาถึงทุกวันนี้ และเมื่อรวมกับโรงควบคุมคุณภาพน้ำที่กรุงเทพมหานครสร้างขึ้น 3 แห่ง รวมมีระบบที่ดูแล 15 แห่ง ในระยะแรกสามารถบำบัดน้ำเสียรวมกันได้ 347,360 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ปัจจุบันสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครยังคงเดินหน้าดูแลรักษาและพัฒนาระบบน้ำเสียทั้ง 15 แห่งนี้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือระบบบำบัดน้ำเสียชุมชนเหล่านี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขอนามัยอันเป็นพื้นฐานแห่งชีวิตของประชาชนชาวกรุงเทพต่อไปครับ
แม้ว่าจะเป็นพื้นที่ขนาดเล็กๆนะครับ แต่ว่าสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะดูแลสุขอนามัยของประชาชนชาวกรุงเทพให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นครับ ตอนต่อไปจะพาไปชมกันนะครับ ระบบบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่ มีหลักการทำงานอย่างไรบ้างครับ หากคุณผู้ชมต้องการติดตามสถานการณ์น้ำมีข้อสงสัยหรือว่าข้อเสนอแนะ ติดต่อได้ 4 ช่องทางนี้เลยครับ วันนี้ก็หมดเวลาของภารกิจพิชิตน้ำแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร